สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ก็พบกับผมโอ๊ต หล่มสักอีกเช่นเคย วันนี้ผมมีรูปหล่อหลวงพ่อทบ ปีสองห้าหนึ่งแปดออกที่วัดชนแดนนะครับ รุ่น อายุเก้าสิบเจ็ดปีนะครับ หรือว่า ในวงการเซียนหลวงพ่อทบเขาก็เรียกกันว่ารุ่นเก้าเจ็ด ก็รุ่นนี้ก็ดูง่ายๆนะครับ จำพิมพ์ทรงให้แม่นพระองค์ใหญ่ล่ำนะครับ ประคำเป็นเม็ดเม็ด มีด้วยกัน สองเนื้อนะครับคือก็คือกระไหลเงินกระไหลทอง องค์นี้เป็นองค์ที่สวยมากครับ รุ่นนี้เป็นกิ่งนะครับอุดกิ่งค่าเขย่าจะมีเสียงนะครับ จำโค้ดใต้ฐานให้มันแม่นนะครับ เก้าเจ็ด เลขเก้ากับเลขเจ็ดนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบ ปีสองห้าหนึ่งแปดวัดชนแดนรุ่นเก้าเจ็ดองค์นี้เป็นกาไลเงิน องค์นี้กาไลเงิน วันนี้ก็ได้นำมาให้พี่ๆได้ชมนะครับ ท่านใดชอบก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหาพระ มาให้พี่ๆได้ชมกันหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามที่รับชมผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ